สวัสดีครับ วันนี้ 25 มกรานะครับ 65 อันนี้เรามาดู ดอกทุเรียน ที่วังเอียนนะครับ
เขากลวย
อาทิตย์ที่แล้ว เรามาดูดอกเพิ่งเริ่มบาน
เขากลวยวาง
วันนี้เริ่มเบ่งแล้วนะครับ อาทิตย์นี้เริ่มเบ่งลูกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับออกกระต้นก็ยังมีนะครับ
กำลังกินเนี่ย
นี่ครับ ออกกระต้นนะครับ
เรียบพร
ต้นนี้ก็
ไม่เอาเสือมาเลยพอพวกคุณ ไม่เอาเสือมาเลยอ่ะ
ดอก บานหมดแล้วครับกำลังเบ่งลูกนะครับ
ไม่แต่ไปคาราโอเกะดิใส่เสื้อ
ไม่อายพุงก็
ไปทำไม
จะไปเชียร์ใช่ไหม
นี่นะครับเราใช้ ปุ๋ยมูลค้างคาว6-3-3ปีนี้เป็นปีแรกเราก็ได้แบบนี้เจ้าของก็ภูมิใจ นะครับ กระสอบหนึ่งตอนนี้ก็ราคา ก็ แพงพอดูแต่ถ้าใช้แล้วได้แบบนี้ คุณจะใช้กันไหมครับ พอดีอาทิตย์ที่แล้วฝนตกร่วงไปซะเยอะเหมือนกัน ขนาดร่วงเยอะนะครับแต่ก็ยังอยู่อีกเป็นหมื่นนะครับดอก เป็นหมื่นดอกเลยนะครับ